สวัสดีครับ มาพบกับผมเซลล์ปุ้ยครับผมวันนี้พามา เป็น39แรงครับผมเป็นนี้นะครับ คันเล็กแต่แรงนะครับผมเหมาะกับงานไร่งานนาครับผมตัวนี้นะครับ งานสวนนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับนี่ EF 393 B ครับผม ก็มีหลายรุ่นนะครับ ตัวนี้จัดโปรให้นะครับ โปรโมชั่นฟรีดาวน์บ่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผมแต่งวดปี70นะครับไปครับไปไปอีกรุ่นหนึงครับผม นะครับรุ่นต่อมาครับ นี่ขึ้นมานะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่น40นะครับผม เหมาะกับงานหน้านะครับงานไร่งานดันนะครับผม ตัวนี้ก็จัดโปรโมชั่นให้ฟรีดาวน์กันครับผม ยังบ่พอแถมทองให้พร้อมนะครับ แต่งวดใหญ่ปี70ครับผม ถูกนะครับผม มีอีกรุ่นนะครับผม อันนี้คือ ครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น58ครับผมตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาอยู่เก่านะครับเครื่องแรงครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบ16วาล์วครับผม ตัวนี้จะได้เครื่องใหญ่กว่าเก่านะครับผม มีความแตกต่างสองรุ่นครับ58นี่จะได้ล้อหลังใหญ่ครับผม ล้อหลังนี่คือขอบ28นะครับจะมีความแตกต่างที่รอบล้อนะครับผมตัวนี้สามารถ ขยับฐานล้อได้นะครับผม ตัวนี้คือหลักนะครับตัวนี้ขยับฐานล้อได้นะครับ ฐานล้อมันกว้างขึ้นนะครับผม เป็นขอบ28นะครับส่วน20ส่วนหาหนึ่งครับอันนี้ หาหนึ่งตัวนี้มันจะกลับ บ่ได้คือหา8นะครับเนาะแต่ว่าเราสามารถ ซับใส่หัวได้นะครับให้มันฐานล้อกว้างขึ้นนะครับผม โปรโมชั่นคือกันครับผมโปรโมชั่นฟรีดาวน์ นะครับแต่งวดนี้เป็นปี70ครับผมอีกรุ่นนึงครับผมใหญ่ไม่อีกนะครับ ตัวนี้เหมาะกับงานไร่นะครับ งานดันนะครับผม งานบุกเบิกนะครับผมตัวนี้จะเป็นยันมาโซ50แรงครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับผมจะเป็นลูกสูบใหญ่นะครับตัวนี้ น้ำหนักรถอยู่2 ตัน 5นะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นให้ครับผม สำหรับกลุ่มนะครับกลุ่มต่างๆนะครับกลุ่ม หน้าแปลงไงนะครับกลุ่มชาวไร่อ้อยนะครับผมตัวนี้ก็จัดโปรฟรีดาวน์ให้ 30%เหมือนกันครับผมจ่ายงวดใน7 ปีครับตัวนี้นะครับ ผ่อนงวดกันแสนกว่าบาทนะครับผมจ่ายงวดปี70เหมือนกันครับ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้เก่าครับผมฝากกดติดตามด้วยครับผม มาพบกับผมเซลล์ปุ้ยนะครับจากด้านไพรัตการเกษตรสาขาอำเภอกระทะครับผม สวัสดีครับ